ต้นไม้มือใหม่อากาเว่ค่ะ พี่เก่งว่าประมาณต้นไหนบ้างชื่ออะไร
อ่าครับก็จะ ก็จะเป็นพวกอย่างนี้ครับก็คือจะเลี้ยงง่ายทนแดดทนฝนแล้วก็ให้หน่อเก่งมาก แบบว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหลายหน่ออยู่
ค่ะ
ก็คือตัวนี้คือ
ชื่อ
Lobenthera quadricolor อ่าส่วนตัวนี้คือคิโชกันวาวาริกาเต็ดก็คือไม้ไม้ชอบแดดทนฝนแล้วก็อายุยืน อันนี้นี่เท่าที่เกิดพี่ๆที่เขาเริ่มเลี้ยงอากาเว่มาใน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 ไทยเนาะสักประมาณสี่สิบปีแล้วยังไม่ออกดอก
เนาะ
ก็คือแสดงว่าเขาอายุยืน คือยังไม่เคยมีใครเลี้ยงแล้วออกดอกอึดถึกทนที่สุดก็คือเขาจะแบบหนามดำๆโหดๆเข้มๆอ่าแต่ว่าเขาจะเป็นไม้ที่แบบไม่มีตายอ่ะใครเลี้ยงตายนี่คือถือว่าเก่ง
อ่า โอ้หนามสวย <laughs>
<laughs>
ชื่อว่า
อ่า Macroacantha คูณโพทาโทลัม
โอเคเป็นมือใหม่สามารถซื้อได้ เอ้ยเลี้ยงได้
ใช่ใช่คือเลี้ยงเลี้ยงยังไงมันก็ไม่ตายถ้าเลี้ยงตายคือเก่ง
<laughs> โอเค
อ่า
แล้วถามว่าพวกนี้ทนแดดไหมก็นี่นะคะ อันเนี้ย ตรงเนี้ยคือแบบไม่มีสแลนทั้งแดดทั้งฝน
อ่าคน ไม่มีแสลงคือซื้อดินจากจากในป่ามาถม แล้วก็ปลูกเลย
อืม
ไม่ไม่ได้แบบรองก้นหลุมไม่ได้อะไรไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย
อืม
ก็แค่เป็นดินดินลูกรัง ผสมดินเหนียว ผสมหินอะไรผสมทรายอะไรเงี้ยครับ
อืม
แค่ขออย่างอย่างป้ายถ่ายให้ดูเนี่ยมันจะแพนว่ามันจะสูงสูงกว่าสูงกว่าพื้นดินหน่อยเพื่อว่ากันน้ำมันท่วมขังได้
ใช่ใช่อันนี้เนี่ย นี่ อ่า ไม่ให้เขาท่วมขัง
อ่า แค่นั้นเอง
แล้วเวลาปลูกก็คือให้ยกลอยๆหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นแล้วก็เราต้องรู้รู้รัศมีมันหน่อยว่าต้นหนึ่งอ่ะ มันใหญ่ได้ประมาณไหนเพื่อเพื่อจะได้ไม่ต้องชนกันแล้วทิ่มทิ่มกัน
อ่ะ อ๋ อ
หนามแทงอ่ะ
ต้องรู้เอ่อแบบตอนโตๆของเขาด้วย
อ่านิดนึงว่าอย่างสมมุติว่าคิโชกันอย่างเงี้ยเขาโตสุดก็ประมาณสิบหกนิ้ว เราก็จะแบบเว้นเว้นจังหวะไว้ให้แบบว่าเนี่ยเราเข้ามา service มาถอนหญ้าหรือเรามาเก็บเก็บหน่อเขาออกได้
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยครับ เหมือนเหมือนอย่างกลุ่มนั้นเห็นไหม
หน่อออกไวกว่าไหมคะ เวลาเราลงดินอย่างเงี้ย หรือไม่เกี่ยว
ออกไวกว่าไหมออกเยอะกว่า
ออกเยอะกว่า
ใช่ออกเยอะกว่าถึงแม้ว่าดินเนี่ย ไม่ได้ผสมอะไรเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำมันก็ออกดีกว่า
อืม
เพราะว่าที่บอกแล้วว่ามันมัน infinity กว่าที่ไอที่เราผสมไว้แล้วเราเลี้ยงไว้ในนี้หกเดือน ปุ๋ยมันก็หมดหกเดือนแล้วอะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมันอย่างเงี้ยเท่าเท่าที่ขุดๆมานะ
อืม
ถ้าเราเปิดถึงแถวเนี้ยแบบเนี้ยจะเจอแต่รากไอ้พวกเนี้ยหมดเลย
อ๋อ
ซึ่งมันไปไกลกว่าที่เราเลี้ยงในกระถางยี่สิบนิ้ว อ่า เพราะว่าพี่เคยเลี้ยงอ่างอ่างยี่สิบหกนิ้วมาแล้ว ยังไงคือสองปีก็ต้องเปลี่ยนพอเสร็จแล้วยกไม่ไหวเนี่ยมันหนัก
อืม
ก็เลยเอามาลงดินนี่คือเป็นเหตุที่เอามาลงดินเพราะว่าเดิมเลยพวกเนี้ยมันอยู่ในอ่างหมดเลย แต่แบบ
อ๋อ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนแล้วมันโทรมอ่ะเราไม่มีปัญญาเลย เลยต้องเอาดินมาถมแล้วลงเอา
อืม อืมโอเค
อ่า ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเห็นไหมแล้วมันก็เลี้ยงปนๆกันกับกับแคนตัสกับถังทองเห็นไหมเลี้ยงถังทองเลี้ยงตอเลี้ยงอะไรก็ปนปนยูโฟเบียไปมันจะได้แบบ
เลิศ ดูแบบว่ามีอะไรเนาะ
แกเลี่ยนอ่ะอ่ามีอะไรหน่อย
เออมันจะได้ไม่ใช่มีแต่อากาเว่อย่างเดียว
ใช่มาเอาเขากวางเขากวางเงินออสเตรเลียมาใส่อะไรเงี้ยหรือยูโฟเบียมาใส่
เออเออเออสวยเนาะ ซึ่งมันก็เลี้ยงด้วยกันได้ เป็นพวกเดียวกันแบบว่าเลี้ยงคล้ายๆกัน
ใช่ คล้ายๆกันเนี่ยมาไอ้นักกล้ามเนี่ยก็เอามาลงอย่างนั้นน่ะ
อ่า
นะอย่างพวกนู้นก็เป็นแบบคนที่เยอะๆมันฟ้ามันใหญ่มันยังใหญ่ได้กว่านี้อีกหลายเท่า
อันนี้ชื่อว่า
ไอ้ตัวนี้คือฟานโซซินาย
ปันซูซินาย
ใช่มันยังใหญ่ได้กว่านี้อีกหลายเท่าอันนี้ยังยังเล็กตัวที่เขาทำเหล้าคือคือคือเหล้าเนี่ยความหมายคือ
อยู่ อ๋อ
ต้นมันมันสะสมน้ำตาลเยอะเวลาเขาทำเหล้าเขาตัดใบทิ้งตัดใบทิ้งแล้วเหลือแต่ต้น
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปหมักคือทีเนี้ยยิ่งต้นใหญ่ใช่ไหมมันยิ่ง
อ๋อ ได้น้ำตาลเยอะ
ได้น้ำตาลเยอะอ่าแค่นั้นเอ๋ง
อ อ
คือมันไม่ได้เกี่ยงสายพันธุ์แต่ว่า
อ๋อ
โดยหลักแล้วอันเนี้ยมันเป็นไม้พื้นพื้นถิ่นบ้านเขาทีนี้เขามีเยอะแล้วต้นมันใหญ่มันใหญ่กว่าพวกนี้เยอะนะที่เห็นเห็นมันสูงท่วมหัวเรา
อ๋อ
ซึ่งมันคุ้มกับที่ทำแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยงั้นกูก็ปลูกมั่ง
อืม อืม
มันหลายสิบปีนะกว่าจะได้ใหญ่อ่ะ
ใช่เพราะก็อากาเว่เนาะมันก็นานกว่ามันจะโตใช่ไหม
อ่าเราเราไปเห็นแต่แค่ในคลิปแต่เราไม่รู้ว่าหลายปีนะแล้วคุณต้องมาถอนหญ้าต้องดูแลกันจัดการเยอะนะอากาเว่คือออกดอกแล้วตายแต่ข้อดีของอากาเว่คือออกดอกแล้วตายเนี่ยการผสมพันธุ์ถ้าเกิด
ก่อนหน้านั้นเออเออ
มันออกดอกไม่พร้อมกัน คุณก็จะไม่ได้ชนิดใหม่ๆมันจะไม่มันจะไม่พร่ำเพรื่อแบบเหมือนแคนตัสหรือหลายๆตัวที่เดี๋ยวก็ออกดอกให้เราผสมผสมแล้วเราก็เพาะได้เรื่อยๆนี่ออกดอกครั้งหนึ่งถ้าเราไม่มีคู่ผสมเราก็จะไม่ได้ชนิดใหม่
อืม แล้วมันก็ตายทิ้ง
ใช่แล้วมันก็ตายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็อาจจะแบบเก็บในตู้เย็นก็ได้แต่ว่าสปอร์พวกนี้มันจะแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเท่ากับ
อ๋อ อ๋อ
เราผสมวันต่อวันน่ะ
อ๋อ
อ่าเก็บได้เก็บแต่ว่ามันไม่เปอร์เซ็นต์ดีไม่เท่าเวลาการเพาะเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าที่มันยังขายอยู่ได้เรื่อยๆก็เพราะว่าการผสมการอะไรมัน
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
ง่ายๆแหละเอ่อสมมุติว่า ตัวนี้ผสมตัวนี้มันไม่ใช่บอกว่าใครเลี้ยงแล้วจะออกดอกพร้อมกัน
อืม
ประเทศไหนเขามีก่อนเราก็จริงแต่บางทีเขาเขาออกไม่พร้อมกันเขาก็ไม่ได้ผสมพันธุ์ใหม่พอเราผสมพันธุ์ใหม่หน้าตาใหม่ เราเราคือคนคนนำ อ่าซึ่งมันไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อย
มัน อืม
บางทีอะที่ที่ข้างหน้าเนี่ย มันมีเป็นสิบต้นเลยแต่มันออกดอกไม่พร้อมกันก็ไม่ได้ผสม
หมายถึงก็คือมันก็ตายทิ้ง
ใช่หรือบางทีมัน มันลายมันคล้ายๆกันอะ
อ่า
ผสมออกมาก็เหมือนเหมือนเดิมแหละไม่ต้องผสมหรอกขี้เกียจอะไรเงี้ยมันเลยว่า ถ้าอะไรคูณเป็นตัวใหม่ๆได้อะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนเราเป็น
นำเขา
คนนำเขาใช่ใช่มันก็เลยแบบว่าไม่จำเป็นว่าใครเลี้ยงก่อนจะเจ๋งมันอยู่ที่ว่าคุณผสมแล้วหรือคุณเพาะออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง
คนคนแรก อ๋อ โอเค เออนะสนุกแล้วเราเราเรามีลูกผสมของเราหรือยังคะพี่เก่ง
มีแล้วครับผสมไว้เยอะเพาะไว้เยอะอยู่แต่มันยังไม่เกิดหน้าเพราะว่าพวกนี้มันต้องสักประมาณสามปี
หมายถึง
แล้วแล้วเราจะเห็นหน้ามันว่าตัวนี้ลายมันสวยแค่ไหนบางทีมันอาจจะไม่ด่างแต่ว่าจุดเขาเยอะกว่าตัวนั้นตัวนี้มันก็จะกลายเป็นชนิดใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งเออ ตัวนี้สมมติว่าตัวนี้เราซื้อมาจากเมืองนอกแต่เขาเลี้ยงมาโดยโดยแบบเหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาอีกหน้าตาหนึ่งเรามาเลี้ยงที่ไทยมันอีกหน้าตาหนึ่งมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเครดิตอะของเราบางทีบางทีแบบ ต่างชาติก็ยังเอารูปของเราไปเป็นแบบตัวอย่างตอนโตอะเพราะว่า
อืม
อาจจะบ้านเราอาจจะสวนเราเลี้ยงได้สวยกว่ากว่าของเขาเขาก็เวลาคน search หาก็จะเอาแต่ภาพที่สวยๆแหละไปเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าในความหมายนะในความหมาย